Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ วันนี้ชวนมาดู สาม ภูมิต้านทานลดอาการเดือนชนเดือนกันสักหน่อยนะคะ แม้ว่าจะเพิ่งช่วงต้นเดือนนะคะ แต่หลายคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไมเงินเข้าบัญชีปุ๊บ ออกปั๊บดูเหมือนว่าจะไม่เหลือใช้แล้วนะคะ อาจจะมีหลายเหตุผลทีเดียวประกอบกัน เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าเราเข้าข่ายส่วนนี้หรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยจะได้หาวิธีแก้ไขกันนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ คือผ่อนหนี้ต้องไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะคะ ปกติแล้วถ้ารายได้เราเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทอย่างเงี้ยนะคะ การผ่อนหนี้แต่ละเดือนก็ไม่ควรเกิน สี่พัน บาท สองหมื่น บาทก็ไม่ควรเกิน แปดพัน บาท สามหมื่น บาทก็ไม่ควรเกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแบบนี้เป็นต้น อันนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆ คือเอาเงินเดือนไปคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเราเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น การผ่อนหนี้ที่เพิ่มขึ้นก็ไม่น่าจะเป็นไรมากนัก เพราะว่าสัดส่วนของรายได้ที่เราจะนำไปใช้จ่ายหรือไปลงทุนก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าบังเอิญมันเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันเนาะ อย่างเช่นโดนลดเงิน โอ ที ลดบรรดาคอมมิชชั่นต่างๆลงไปเนี่ย แต่ถ้าภาระหนี้ยังอยู่ระดับเดิมก็อาจจะทำให้หลายคนต้องปาดเหงื่อได้นะคะ พอหนี้สูงเกินไป การจ่ายหนี้ที่ตอนแรกเนี่ยก็ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แหละ แต่พอรายได้หดสัดส่วนหนี้ก็เลยเพิ่มขึ้นทันที ดังนั้นเนี่ย เราในฐานะลูกหนี้เองก็ต้องคุยกับเจ้าหนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินหรือว่า non bank นะคะ ว่าเราเกิดภาวะวิกฤตขึ้นจากรายได้ที่ไม่เหมือนเดิมลดลงทำให้การชำระหนี้อาจจะตึงตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่สถาบันการเงินเขายังผ่อนปรนให้อยู่ แต่ว่าก็เป็นบทเรียนค่ะ ที่ทำให้เรารู้ว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเพดานไม่ควรจะไปแตะเท่าไหร่นัก หมายความว่ายังไง ปกติถ้าเราผ่อนหนี้ควรจะสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ถ้าไหวเนี่ยก็พอแล้วนะคะ เผื่อเหตุฉุกเฉิน รายได้ลดอย่างน้อยสัดส่วนหนี้เนี่ยก็จะขึ้นไปไม่เกินกว่ากำลังที่เราจะจ่ายไหวนั่นเองนะคะ ดังนั้นสิ่งแรกเลยที่เราต้องดูว่าเดือนชนเดือนเพราะอะไร ถ้าเพราะหนี้ก็ต้องรีบจัดการหนี้ วิธีการจัดการหนี้ง่ายมากเลย หนึ่งคือโปะหนี้นะคะหลายคนบอกอ้าวพูดง่ายแต่ทำยากเนี่ยเฟิร์นเชื่อนะคะว่าถ้าเรามีความตั้งใจจริงๆให้ priority กับการโปะหนี้เนี่ยจะทำได้ อย่างเฟิร์นตอนที่มีหนี้บ้านเนี่ยนะคะ เฟิร์นเองเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะโปะหนี้บ้านให้เร็วที่สุดนะคะ ซึ่งทำให้เมื่อเรามีรายได้หลักหรือรายได้เสริมมา สิ่งที่เราจะคิดถึงว่าจะเอาเงินก้อนนี้ไปไหนที่แรกคือไปโปะบ้านอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีความตั้งใจจริงอะเรารู้สึกว่าเอ๊ะงั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวรอเงินก้อนใหม่ เดี๋ยวขอช็อปก่อน ขอไปเที่ยวก่อนอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราไม่ได้ทำตามสิ่งที่เราคิดจะทำสักทีเพราะความตั้งใจไม่มากพอนะคะดังนั้นเฟิร์นว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะสองก็คือออมเงินให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ถ้าทำได้นะคะรับรองว่าเรามีภูมิต้านทานค่ะเพราะว่าถ้าเราเก็บเงินเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยนะคะได้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดแล้วคืออย่างน้อยก็พอมีเงินออมเงินเก็บเผื่ออนาคตเกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่าลงทุนเพื่อเกษียณนะคะแต่ถ้าให้ดีนะคะการเก็บหรือลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทุกๆเดือนเนี่ยจะทำให้เราอุ่นใจค่ะพูดหลายครั้งนะคะว่าสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีเงินแล้วมีความสุขเนี่ยไม่ใช่เพราะเงินมากองอยู่ตรงหน้าแต่มันเป็นความอุ่นใจหรือว่าเป็นความมั่นคงทางจิตใจภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า peace of mind นะคะก็คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา แข็งแรงพอในแง่ของสถานะการเงินที่เราเนี่ยจะทำหรือไม่ทำอะไรตามใจตัวเองได้บ้างนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่มีอิสระทางการเงินเลยเราจำเป็นที่ต้องทำตามคนอื่นตลอดเวลาแล้วก็ถ้าเราอยากจะมีอิสระก็ต้องอดทนหน่อยนะคะออมเงินแล้วก็ลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เดือนชนเดือนจะได้ไม่เกิดขึ้นกับเราสามคือมีรายได้อย่างน้อยสองทางค่ะยิ่งช่วงหลังโควิดเนี่ยรายได้ทางที่สองเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะคะไม่ได้บอกว่าให้ลดเวลาการทำงานงานประจำหรือว่าเอาเวลาของงานประจำไปทำอย่างอื่นแต่เฟิร์นอยากจะให้ใช้เวลาช่วงวันหยุด เช่นวันเสาร์หรืออาทิตย์นะคะลองทำอาชีพเสริมนะคะหรือว่าหาธุรกิจสำรองไว้หน่อยนะคะที่อาจจะใช้เวลาไม่กวนงานหลักมากจนเกินไปแล้วก็ใช้ทักษะความสามารถหรือความชอบที่เรามีเนี่ยแหละลองหาโอกาสดูซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่าในแง่ของการทำงานมันต่างไปจากเดิมเยอะนะคะเฟิร์นเห็นหลายองค์กรเลยก็จ้างฟรีแลนซ์จ้าง outsource เยอะมากเพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะแบกต้นทุนที่เป็น fixed cost ด้วยนะคะดังนั้นก็กลายเป็นโอกาสที่มากขึ้นของเราในฐานะคนที่อาจจะทำงานนอกเวลางานนะคะไม่ว่าจะเป็นการฝึกเรื่องของการเขียนคอนเทนต์เฟิร์นก็เห็นว่าหลายเว็บไซต์เขาก็รับนะคะฟรีแลนซ์เขียนคอนเทนต์ในด้านไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวนะคะหรือแม้แต่ใครชอบถ่ายรูปก็ถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสต์ขายตามช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆก็ได้ หรือในแง่ของงานบริการก็มีนะคะไม่ว่าจะเป็นการขับรถนะคะซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมยอดนิยมนะคะบ้างทำเป็นอาชีพหลักเลยด้วยซ้ำทั้งส่งคนส่งของส่งอาหารได้หมดเลยนะคะลองดูค่ะสามวิธีนี้ก็น่าจะช่วยให้เรามีอาการลดเดือนชนเดือนลงได้บ้างนะคะอย่างเช่นการผ่อนหนี้ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ถ้ารายได้ สองหมื่น ย้ำอีกครั้งก็ผ่อนหนี้ไม่เกิน แปดพัน บาทหรือว่าน้อยกว่านั้นยิ่งดีนะคะรายได้ สามหมื่น ก็ ผ่อนหนี้ได้ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้คือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ออม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะรายได้ สองหมื่น ก็ออมสัก สี่พัน บาทละกันรายได้ สามหมื่น ก็ออมสัก หกพัน บาทละกันถ้าดีก็นำเงินไปลงทุนให้เงินทำงานด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะคะแล้วก็หารายได้เพิ่มแต่อย่าลืมนะคะรายได้ที่เพิ่มมาก็ต้องมาคิดสัดส่วนเหมือนเดิมก็คือ หนี้ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ตัวเงินออมลงทุนก็อย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำได้รับรองอนาคตสบายค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนรอดพ้นอาการเดือนชนเดือนนะคะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันสำหรับ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋าและกลับมาฟังกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ